มีป้ายบอกแล้วนะ ลูน่าเดอเซนต์พอลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเซนต์พอลกัน ข้างบนก็จะเป็นสไตล์ยุโรปหมดเลยอ่ะ สวยมาก เพราะว่าตอนเย็นเขาก็จะมีเปิดไฟตรงนี้ด้วยนะ ก็จะมีร้านยา ร้าน ฟาร์มาเซีย ป๊อปปูล่า มีร้านซาซ่าด้วย เฮ้ย ที่เราเห็นที่ฮ่องกงอ่ะ มีมาเปิดตรงนี้ด้วยนะ
ย่านนี้จะเป็นย่านซื้อของฝากนะ ใครยังไม่มีของฝากก็มาซื้อตรงนี้ได้ มันจะมีตรอกหนึ่งที่จะขายของที่ระลึกอะเยอะมาก วันนี้ก็เหมือนเป็นวันประหนึ่งว่ามาดูงานที่มาเก๊านะ มีงานแสดง robotic ของ เอ็ม ไอ เอฟ นะคะ นวัตกรรมหุ่นยนต์ เอ ไอ นะคะ เขาก็จะไปดิดเป็นแบบคนแล้วก็เป็นหมาสุนัขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กชอบการแสดงนี้มาก
ชอบหุ่นยนต์หมาค่ะ มันน่ารักมากเลยค่ะทุกคน เป็นหุ่นยนต์ เอ ไอ ก็สัตว์เลี้ยงค่ะ สามารถทำท่าทางต่างๆได้ค่ะทุกคน พอเรา
มันโบกมือให้ลิศไหมคะ
โบกมือ เราบอกแล้วก็ตบมือ บอกเราไม่ใช่ล่ะ
งานนี้ก็มีคนมารวมตัวกันเยอะ
มีคนเยอะมากเลย
มีให้ทุกคนถ่ายรูปด้วยนะ จุด location ดีมากอยู่หน้าโบสถ์เลย
ติดตามตอนต่อไปค่ะ